เบาครับเบาครับเบาครับพอจบแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม Ball&Book เสือร้ายเมืองสุพรรณนะครับ
ครับผม
วันนี้พามาชมสายหมกอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวแรงจากนครสวรรค์นะฮะ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ชั่วโมงนี้ อย่ามองกันแค่ภายนอก
เราภูมิเยอะไหม
ความแรงมันอยู่ข้างใน นะครับ 1.9 นะครับอันนี้ เป็นการไล่ข้างในงบประหยัดนะครับ งบประหยัดยังไงก็คือ อันดับแรกครับ เดินอินเตอร์นะครับ นี่สวยๆครับ ไดเงินนะครับ เงาเงารอยเชื่อมสวยๆจากอู่เรานะ Ball&Book เสร็จปุ๊บเราแก้วาล์วนะครับอันนี้แก้วาล์วอุด EGR ครับ ครับอุด EGR นี่สวยๆแล้วก็มี เทอร์โบครับผม เทอร์โบ BB นะครับ ในลั่นตัวเนี้ย เสียงแม่งโคตรโหด เสร็จปุ๊บก็มีพัดลมไฟฟ้า หม้อพักน้ำ นะฮะ สวยงามโล่งจัดเลยครับ service ง่ายครับลดภาระ เครื่องยนต์ไปได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็มีสายไอระบายนะครับ เราจะไม่เอาวนเข้าตรงปากเทอร์โบครับน้ำมันเฉอะแฉะในปากเทอร์โบเข้าอินเตอร์เยิ้มไปหมดเลยฮะเอาออกเลยครับนะฮะ คันนี้ที่ว่าเป็นงบประหยัดก็คือคันนี้ remap pure ๆเลยนะครับตามสไตล์อู่เลยนี่อาจารย์ remap ถ้าเทียบก็คืออาจารย์สักยันต์เบอร์หนึ่งเลยล่ะ อันนี้จะเป็นอาจารย์ remap นะฮะ ที่เรียกอาจารย์นี่ก็คืออาจารย์ remap อาจารย์จูนกล่องนะครับ ต้องใส่ชุดขาวอ่ะอาจารย์
ไม่ต้องครับไม่ใช่พราหมณ์นะ
เดี๋ยววันหลังทำคลิปใส่ชุดขาวอ่ะ อาจารย์นะครับนะครับ
เพื่อนหมดอะ
คันนี้จะเป็นระบบน้ำมันเดิมอยู่นะครับ
ครับ
ครับก็คร่าวๆโดยประมาณก็มี นับเลยเดินอินเตอร์นะครับ remap นะครับเทอร์โบครับแก้วาล์วนะครับ สี่อย่างครับหลักๆนะครับก็เรามาฟัง ซุ้มเสียงกันดูก่อน
ของอยากได้มันโหดนะเนี่ย
เจ้าของอยากได้มันโหด
จะเปลี่ยนโบเลย
ใช่ โคตรไวแล้วคันเร่ง ติดเท้า อ้วนขึ้นหลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอยู่ในรถกันหน้าปากซอย ได้นะ
มา หางเก่งตึง โอ้ย เราต้องยิงยังไงอย่างงี้ใช่ไหม เต็มซิ่งนะครับ ยอดเบาครับเบาครับเบาครับ โอ้ ทางไม่ค่อยโล่งครับ ช่วงล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นะ เสียวไม่ไหวคันนี้อะ ช่วงล่าง เตี้ยเกินนะครับ แรงกระแทกแรงซับมัน เอาไม่อยู่ในการออกนะครับ เดี๋ยวไปชมมาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ายังไง โอ้ เอาเรื่องน้ำสาดหมดเลยครับเนี่ย ช่วงล่างไม่ดีเลยครับ
ก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่ครับช่วงล่าง
นั่งแน่นเลย
ใช่ครับมัน กระแทกครับ เสียงเร้ามากเลยครับ เป็นไงบ้างฟิวข้างนอกโหดไหม
เดียวอะ
ยังเสียว ซ้ายเป็นไงครับ
ได้ครับ เอาครับเอาครับ
ยกมาหนึ่ง เดินออกครับ มาดูไม้ครับมาดูไม้เร็ว
โอ้ยทำไมมันเลื้อยอย่างวะ เบาเบาพี่บอลพอกันพอกัน พอกัน
จมครับจมแน่นอน
พอกันพอกัน
จมแล้วครับ
พอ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 
โอ้ยพี่บุญบอกเบาก่อนเบาก่อนแล้ว
ช่วงล่างไม่ดีอะ
โอ้โห
เดี๋ยว
จมจนได้ครับ เนี่ยสเต็ปงบประหยัดครับเสียวกันไปครับ ขนตูดลุกหมดเลยครับ
มันดูข้างหน้าในทางมันไม่เอื้ออำนวย
โอเคครับโอ้ยนี้ว่าแหมเสียวมากเลยข้างหน้ามีรถนะ
เหยียบเหยียบยกยกก็จมนะครับ
เหยียบยกด้วยนะเมื่อกี้เกียร์สี่แล้วก็ยก
ใช่
เพราะว่าข้างหน้ามีรถก็ต้องยกก่อนแล้วก็เติมใหม่
ใช่
ไม่ได้ต่อเนื่องตั้งแต่เกียร์หนึ่งมานะครับ
ครับเหยียบยกยกก็จมนะครับ
เหยียบยกก็จมได้ง่ายๆนะครับ
ใช่
ครับ step นี้งบประมาณประหยัดนะครับใน 1.9 รุ่นนี้ก็ remap เริ่มต้น 4,500 นะครับ เสร็จปุ๊บก็มาเดินอินเตอร์แล้วก็มีเทอร์โบนะครับ
ครับ
แล้วก็แก้วาล์วนะครับ
แก่ว่า
ครับทำทีละอย่างได้นะ
ครับ ได้
ไม่จำเป็นต้องทำทีเดียว
ก็คันนี้ก็รอบแรกก็มาใส่เทอร์โบแก้วาล์ว remap
Remap ใช่ใช่ทำอย่าง
สามอย่างนะ วันนี้ก็มาใส่อินเตอร์เพิ่มนะครับพัดลมไฟฟ้าเพิ่มครับแล้วก็จูนเก็บให้ใหม่นะครับ
อินเตอร์พัดลมไฟฟ้า ครับ จูนเก็บรายละเอียดให้ใหม่ รู้สึกว่าดีกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าลดภาระเครื่องยนต์ไป
ครับ
นะครับโอเคคลิปนี้สั้นๆง่ายๆจบแบบเสียวๆเสียว
เดี๋ยวครับแล้วก็ ต้อง safety นะ
ผมคนขับไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่คนนั่งผมว่าเสียวอ่ะ
มันเอียงมันโยน
ใช่
โช้คมันเดิมนะครับ
ต้องเซ็ตช่วงล่างหน่อยนะครับคันนี้
มันเตี้ยครับมันเตี้ยมันเตี้ย มันไม่มีระยะเด้ง
มันเตี้ยแล้วมันกระแทก
กระแทก
ผมกระแทกแล้วมันสวนขึ้นมาฟึบฟึบฟึบ
ใช่แต่ทรงมันสวยนะทรงนี้
ทรงสวยว่าก็ซีจบเลยหล่อเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ไปดีกว่าทำรถต่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย